สวัสดีพี่น้องพามาชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย พาเที่ยวพาชม ครับคนอย่างหลายหลายพี่น้องเพื่อ บรรยากาศ ครับชมบรรยากาศดีๆภาพสวยๆพี่น้อง ชมวิวชมวิวพี่น้องเอ้ย ให้เข้ามาก็ฝากกดไลค์กด love ให้นะไม่ได้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ครับ ภาพสวยๆพี่น้องเอ้ย ย่างไปบ่ได้ดอกมันฮ้อนเพิ่นพี่น้อง ปวดหัว คนเต็มเลยเพื่อนพี่น้อง อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องเมื่อวานนี้เกือบเป็นลม แดดไหม สุดยอดเลย เพิ่งฮ้อนขึ้นมามือนึงมือเดียวสองมือเนี่ยพี่น้องเลย เบิ่งครูพาเด็กหน่อยย่างพี่น้องบ่ตายแดดเลยนะ เด็กน้อยซ้ำพวกอลิต ตายแดดไปเลยพี่น้องอากาศ ครับเห็นบ่พี่น้อง ครับบ่หลายมาเลยครับผมคน เรือแดดฮ้อนพี่น้องคนบ่กล้าขึ้นเรือดอกตายแดด เออว่าจะย่างหอไปไปหอไอเฟิ่นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง ฮ้อนแห้งโพด หรือจะพาพี่น้องย่างไปเล่นเนี่ยเขาพี่น้องเนาะ ว่าได้เติมกันไปนะครับเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันเฮา อากาศดีๆจักรยานน่ะมันดีเลยพี่น้อง <laughs> ขี่เทียละสี่คนเลย นี่เด้อ ครับ ตายแดดเลยพี่น้องเอ้ยฝรั่ง นี่การนั่งตากแดด มาใหม่วะ พามานั่งชมวิวสวยๆพี่น้องเอ้ย ไปใส่บ่ได้มันฮ้อน นั่งเบิ่งอยู่นี่ละพี่น้องเอ้ย ชมวิวสวยๆนี่ละ หนึ่งแดดนะ คักก็ยังบ้านเขาอีกแดดบ้านนี่ สวย อืมลำนี่พี่น้อง ครับมาขอรอรถไฟไปรับอาลิสครับเขาเรียนพิเศษ ครับลงรถไฟเลยพี่น้อง ย่างไปครับลาน อาลิสเรียนพิเศษ ไปชมบรรยากาศตอนแลงพี่น้อง ครับชมดอกไม้สวยๆวิวสวยๆเมื่อยามแลง ห้าโมงหรือหกโมงเย็นนะครับเด้อนี่ก็แดดหวานพี่น้องเลย ครับวิวงามๆดอกไม้ ชมวิวเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดที่หกโมงแลงเลยนะพี่น้อง แดด โพดนวาแต่ดอกไม้สวยๆพี่น้องชมบรรยากาศ ย่างไปโรงเรียนเขา นี่ก็เป็นปากหมองพักผ่อนเย็นๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ นี่ก็ต้นแมงคำต้นแมงคับนี่แหละพี่น้องบ้านเขาเนี่ยต้นอหย่างก็อยู่หุ่มสัก ครับรูปแขกดำ อู้ทำย่างไปโรงเรียนเขา ครับโรงเรียนเขาเลี้ยงเออเฮ้ยอยู่นะ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย แขกดำเขาปาร์ตี้กัน ย่างเนี่ยย่างอย่างกวนกลุ่ม นะครับโรงเรียนเขานะครับมันใหญ่ๆเลยโรงเรียนเลยพี่น้อง โรงเรียนโรงเรียนหกโมงครึ่งครับ
แล้วพี่ไปสั่งอะไรเออเราไปซื้อไอติม
ไปไอตัวตัวเมื่อยไหมเมื่อเนี่ย
ไม่
โรงเรียนเป็นอย่างเฮ็ดอย่าง
เฮ็ดละเฟส
เรือแฟต ไปย่างไปเบิ่งน้ำกัน
ที่นั่ง
จะสวัสดีหลายแม่อันว่ามืออื่นที่อย่างก็มืออื่น
เออนาลิสิไปโรงเรียน
เออ
เออเออซีอาลีเออซึ่งมันเป็นเฟสเอออาลีสิขึ้นบสองมืออื่น
โอ้คนนั้นพี่สิเปลี่ยนเงินที่เปลี่ยนอย่างก็ สิเปลี่ยนคุณครู
แม่
เอานี่ขึ้นเป็นเป็นขึ้นปสอง
ไอติมมันซื้อนี่ใกล้ๆ สิมันบอกไอติมมันบุมันบุมันบุแข็งอยู่มันต้องรอมันแข็งฟังมือนึง
เขาพากันมาเล่น มองเงิน น้ำพุหน่อยพี่น้อง ตีนเหยียบแล้วน้ำพุพุ่งขึ้นมา <laughs> นะ นะครับทืบ เต้นทืบแล้วนี่เป็นเปลวน้ำลงมาพี่น้องมึง <laughs> คือเป็นฝนน้อยหน่อยพี่น้องมึงเนี่ย ครับ ชมดอกหญ้ารถไฟ งามบ่พี่น้องบรรยากาศ อากาศตอนเย็นพี่น้องเอ้ยอย่าลิดลิดลิดจะไปหาฉีดที่ท่านพันธิดา ครับมึงดอกไม้งามๆพี่น้อง อืม ดอกอีหยังพี่น้องมึง หอมหอม อาลิสดอกอะไรอาลิส ฮะ ดอกอะไร อาลิส ดอกดอกอีหยัง จะไปขีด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 พอดีดาคิดลิด มึงดอกหญ้าธรรมชาติพี่น้องงามๆ รางรถทางไฟ กำแพงอ้อมอยู่นี่คือผีประสาปลาหลอกผีปลาหลอกไปเลยพี่น้อง การบ้านเฮาผีประสาอยู่นี่เขาเอิ้นอย่างก็พี่น้องสินเจียดิ ภาษาฝรั่งเพิ่นเอิ้นสินเจีย บ้านเฮาเอิ้นผีประสาเลยพี่น้องเลย บอกว่าบ่มีเงินบ่มีเงินเลยเอาลูกอมลูกอมด้วยไหม นี่ครับเขาอยากกินไอติมเลยพี่น้องเบิ่งบ่ฮอดบ้านจ้าเทีย ไอติมแล้วพี่น้องเนาะ สองสี อาลิสบ่ฮอดบ้านจ้าเทียอาลิสนี่ แอบเอา
สวัสดีค่ะพี่นาง
ได้อะไร
ไอติมมันแซ่บ
ได้ไอติมมันแซ่บ มันแซ่บหลายบ่
แซ่บหลาย
ไป
อืม
นี่ครับเขาได้ไอติมแล้ว
อ่ะ
พูดอะแซ่บบ่เอาฝากอะไร ฝากอะไร
ชักก็ได้กดแชร์กด subscribe กินกันด้วยค่ะพี่น้อง
ว่าแหง ให้ใคร
ให้ผู้ใหญ่สีฝรั่งเศสด้วยค่ะ
บายบาย บายบายนะพี่น้องเออเจอกันใหม่